บ่าวภามี ข่อยเปิดคลิปได้
สบายดีพี่น้อง
โดย <laughs> ไหวอยู่บ่มื้อนี้
วินหัวแฮงพี่น้องเอ้ย
ฮะ
วินหัวอะไรก็เจ็บหัวแฮง
อ้าวไหวอยู่บ่ หึ
เสือบไป
โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะพี่น้องสาวลำพนก็อยู่ที่ หมู่บ้านของแม่น้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็สิมา เยี่ยมยามถามข่าวข่าวทางครอบครัวของลุงน้อยและกับป้ามุเนาะโดย ตอนนี้ก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้อง ก็คือมื้อนี้เนาะทางสาวลำพนเองก็มาถามเรื่องรถนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้ไปแปลง ว่าเพิ่นได้ไปแปลงให้ทาง ลุงเพิ่นได้ไปแปลงให้ทางน้องมอมแล้วหรือยังเนาะโดยมื้อนี้ก็มากับบ่าวพามีคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สบายเนาะเพิ่นนอนพักผ่อนโดยสบายดีเด้อป้าเด้อโดยอันลุงได้สันป้า
เพิ่นไปอันนั้นน่ะทางเฮ็ดคอกไก่
อ๋อแม่นบ่จ่อยๆอยู่นะเพิ่นเฮ็ดคอกไก่
โดย โดย
ได้ยินแต่เสียง เพิ่นเฮ็ดคอกไก่ใหม่
โดยไปซื้อคอกไก่ใหม่
เอ อ โดยเดี๋ยวเฮาสิย่างไปหาเพิ่นก่อนสันเด้อ
โดย
โดย ย่างไปหาทางลุงก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ได้ยินแต่ป้าว่าเพิ่นเฮ็ดคอกไก่ โอ้ยมาทักทายทางนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มี ข่อยเปิดคลิปได้
สบายดีพี่น้อง
โดย <laughs> ไหวอยู่บ่มื้อนี้
วินหัวแฮงพี่น้องเอ้ย
ฮะ
วินหัวอะไรก็เจ็บหัวแฮง
อ้าวไหวอยู่บ่ หึ
เสือบไปแบบเป็นอันนั้นนะเป็นเมื่อยเป็นวูบอะนะ
เมื่อยแห้งบ่ตอนนี้นะ
ก็ยังไหวอยู่พี่น้องแต่มันแบบ
โดย
มันเมื่อยแบบใดแบบหนึ่งอะนะ
ยากินได้มีอยู่บ่
กินอยู่ กินยาแล้วจังนมนอนคราวหนึ่ง โดย
คือสิแม่นยากุม
<laughs> แบบเจ็บหัวนะเจ็บหัวแบบอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแล้วก็วินหัวพี่น้องเอ้ย
ตัววัดก็ยังบ่เซาได้หาเสียงจนแหบ
ข่อยก็วูบลงหน่อยหนึ่งกินนี่พี่น้องเอ้ย
โตบ่ได้ฮ้อนบ่
ก็ฮ้อนอยู่
อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
<laughs> กินยาได้2 เม็ดพี่น้องเอ้ยนอนพักผ่อนน้อยสารลำพรเพิ่นทายก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่พอพักผ่อนบ่เพียงพอแน่นะ
แม่นแม่น
กับอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
จะว่านอนดึกบ่จักโมงจะนอน
แต่ละมื้อก็8-9 โมง
อ๋อ ก็ธรรมดาอยู่หั้นนะ
โดยเพราะ แม่น
แต่ว่าคือว่าเลยคันเฮาไข้แล้วเมื่อยเด้
แม่นก็
เมื่อยแล้วก็ปวดต้นโต
รู้สึกเจ็บคอแน่หั้นนะ
บ่ไปกวดเบิ่งบ่หลายมื้อแล้วเด้เพราะว่า
โดยพังมืออีกก่อนเนาะ ครับ
เพราะว่ามันก็หลายมื้อเติบแล้วหั้นนะ
โดย
หากไข้หวัดนี่คันสมมุติว่าเพื่อเสื้อมันตายเนาะ7 หา 14มื้อเด้ บ่พอมีโดย
โดย ทางช่วงนี้ไผก็เป็นไข้หลายเนาะแต่ว่าข้อยไปถ่ายคลิปก็ใส่แมสอยู่หั้นนะ แต่ว่าแถวอันหมู่ว่าน้องมวยเพิ่นก็เป็นไข้หลายเนาะ
โดย แม่นแม่นแม่น กับอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงหั้นนะ
แม่นแม่น
เริ่มอากาศเปลี่ยนแล้วก็คนก็เป็นไข้ บัดนี้อันเริ่มสิฮ้อนได้บัดนี้
แม่นแม่น
กินนี่หันหนาวเนาะหนาวหัวลมบัดนี้เริ่ม
ฮ้อนอ่าเนาะ ฮ้อนแล้วก็อัน
แบบฮ้อน
สิเป็นไข้อีกพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นคนกับปรับเปลี่ยนอากาศ
อากาศเปลี่ยน โดยและเนาะลุงน้อยเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเขานอนพักเสือบหลับกินนี่แบบ
ผู้อยู่ทางหลังผู้เอาเดี๋ยวพักผ่อนก่อนก็ได้สะบ่รบกวนแล้วโดย
มันแบบ แบบใดแบบหนึ่งอะนะสาวลำพรเอ้ย โดย สบายดีพี่น้อง บ่ไหวแห้งมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวไปหาลุงหน่อยก่อน
ให้สาวลำพรเพิ่นถ่ายก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
นอนพักก่อนเด้อ
เอาพักผ่อนซะเด้อโดย ไปหาลุงน้อยก่อนพี่น้อง ทางลุงเพิ่นก็หากะเฮ็ดคอกไก่เนาะโอ้ยบ่าวพามีก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย บ่ไหวก็มาเพิ่นก็ได้ จักสิเฮ็ดจังใดเนาะ งาน บ่ไหวก็ต้องสู้คือเพิ่นว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ไหวก็ต้องไปเนาะพอมีเหือแฮงไปได้เพิ่นอยากไป เพิ่นแฮงเป็นคนแบบบ่มักอยู่ล่าซ้ำบ่พามีนะ คันว่าไหวแน่หั้นนะเพิ่นก็ไป บ่ได้พักบ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ยเป็นไข้ก็ได้ มาหาทางลุงน้อยก่อนบัดนี้ สบายดีเด้อลุง
สบายดี
โดย
เออ
สบายด
สบายดี
เฮ็ดคอกไก่บ่
ี โดยอยากเฮ็ดของเป็ดกับคอกไก่นี่แหละหน่อยกะ
เออโดยเฮ็ดหยังแน่ลุงมื้อนี้
อันตัดหักไม้ออกมาแล้วก็ เกาะออกแล้วก็จูดแล้วก็สิหาไม้ตอกตัวเก่าแล้วมาเฮ็ดคอกไก่ก็เลี้ยงเป็ดแน่หน่อยมักเลี้ยง
เออเจ้าสิเลี้ยงเป็ดบัดนี้นะ
โดยจากเฮ็ดมื้อใดก็มื้อนั้นหมู่ก็เชิญมามัดแขน
เอ
หมู่เฮ็ดชื่อรถใหม่รถจักรรถจอกนี่แหละ
อ โดย
แล้วก็ไปแปลงรถให้ลูกสาวแน่บ้าน
โดย
แปลงตีน
ว่าสิมาถามเรื่องอันแป้งรถหั้นแหล้ว
โดย แล้วก็ หมด200,000ปลายตีนั่นเฉพาะตีใน140,000สองตีนั่นใส่ในนั่น
โดย
แล้วก็อันนั้นอันนี้มันเครื่องเบรกมันติดเครื่องอะไรอะไรมันนั่นแหละ หาซื้อยากรถที่ไฟฟ้านั่น
เออแมนอยู่แมนอยู่รถถีบไฟฟ้าหาซื้ออันเครื่องของยาก
แน่ ยาก โดย
และบัดนี้หันตีนมันหาได้แล้วนะลุงเนาะ
ได้แล้วหมดแล้วดีหมดบัดนี้
เอ
มาติด
อ
ติดได้แต่ว่าขี่ออกไปบ่ได้
ติดได้ขี่ออกไปบ่ได้
อันแบตเตอรี่มันเสื่อมเลย
โอ้
จอดไว้แต่ปีกายนี่แล้ว
แสดงว่ารถบ่ได้ขี่ดนและแบตเตอรี่เสื่อมเนาะ
รถเก่าเขาเด้
อืมโดย
รถเก่าเขาว่าไม่รถใหม่เด้
แม่นหันแหละสนะ รถบ่ได้ใช้งานดน
โดย
และบัดนี้เลยยังขี่บ่ได้บ่ลุง
ขี่บ่ได้แล้วมีแต่ชื่อก้อนแบตใหม่แล้วเขาปรึกษากันกับอ้ายกับน้องฮะ
โดย
โหมเงินไว้น้องอันอ้ายว่า
บัดนี้อันก้อนแบตหันราคาเท่าใดหัน
จักยังโมโหลุงน้อยก็สิถามเบิ่งมื้อแลงลูกมาต้องเรียนนั่นนะก้อนแบตใหญ่เด้
โดย ก้อนแบตหันมีจักก้อน
อันเดียวแหละศาสตร์นะ
มีอันเดียว
แม่นแล้วว่ะ
บางคันนี่จะเป็นก้อนแบตสี่ก้อน รถถีบบางคันหันนะ
ลุงน้อยก็บ่ฮู้บ่เคยใช้จักเทื่อ
โดยแม่นแม่น
บ่เคยขี่
อันมีแต่ว่า เจ้านี่หันคือก้อนแบตเนาะลุงเนาะ
รถแบตเตอรี่เสื่อมครับ
แบตเตอรี่เสื่อม
โดย
นอกหันเด้
น้องหันบ่ภายตาตีลูกหมด
โดย ก็คืออันคือปกติดีเนาะคือยังใช้ได้เนาะโดย
โดยตีนก็ดีหมดโดย
มีแต่ว่าก้อนแบตมันเสื่อมนะเฮาขี่ไปไกลบ่ได้
ใส่ได้หมด บ่แล่นก็บ่ได้ออกใช่ไหมเร่งก็บ่ออกซ้ำ แล้วก็เบรกมันอยากติดก็เขาเฮ็ดใส่ใหม่หมด
โดย
หยอดน้ำมันใส่น็อตใช่ไหม
บัดนี้เบรกอีหยังก็ใส่ใหม่เรียบร้อยแล้ว
แม่น
โดย
หยอดน้ำมันใส่ใหม่
และเงินกับพอดีพอเนาะลุงเนาะเงิน400,000ก็เนาะ
พอ พอดีพอลูกก็กินเพ้อเท่านึงกับน้ำส้มแก้วนึงกินไปแต่เช้าเท่าค่ำจน 11:30จะได้มา
โดย ไป ไปแต่เช้าเจ้าเห็นอะไรไปนะ
ถ่า ยู่ไปได้ลุงน้อยก็ได้บนข้างอันได้แต่เช้าอันได้บนปั๊มน้ำมันนั้น
แสดงว่าลุงหันอัน ไปหาลูกสาวแล้วก็อยู่ไปแป้งบ่
โดยลูกให้ไปแป้งติดจะ
เฮาว่า อันเฮาว่าอยากติดต่อหาเจ้าอยู่หักเจ้าสิติดต่อทางใดก็เลยว่าเจ้าไปแป้งแล้วบ่หรือยังวะนะคันว่ายังบ่ทันได้แป้งนะว่าสิชวนเจ้าไปมื้อนี้นะ
แป้งแล้ว
เจ้าไปมื้อที่ว่าอันเว้าว่ามื้ออื่นสิไปโลดนะบ่
มือที่ไปรถมือเช้าลุงน้อยก็จ้างรถไปเมารถไปกับ20,000
แล้วก็ไปเลย
กีบส่งฮอดเฮือนรถกะ
โดย
ฮะ
โดยดีแล้วลุงมีแต่ว่าอันเดี๋ยวนี้หันก้อนแบตมันเนาะลุงเนาะ
แบตเตอรี่เสื่อมจะ
แบตเสื่อม
ถ้ามึงนั่งน้อมมาแล้ว
แม่นเพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้งานดนหนึ่งมาหั่นนะลุงคันเฮาบ่สากไว้เนาะ และเฮาบ่ได้ติดหั่นนะก็คือกันกับรถอันที่ว่าใส่น้ำมันหั่นแหละ
โดย
คือกัน มันก็แล่นบ่ออกบ่หยังแล้วมันก็เพหั่นนะ มันก็เสื่อมแบตก็ได้ จักเท่าใดเนาะราคามันหั่นนะ
จักแล้วบ่ฮู้แล้ว
โดย มีแต่ว่าอัน ลองถามเพิ่นเบิ่งเนาะลุงเนาะราคามันเท่าใดเนาะ เพราะว่าอยากให้น้องสาวเพิ่นได้ขี่หั่นนะ อีกอย่างก็ให้เพิ่นเที่ยวมาหาพ่อแม่แน่หั่นนะแล้วก็
ขี่บ่ได้ แปลงได้หมดแล้วยังว่าขี่บ่ได้แล่นก็บ่ออก
อันเที่ยวไปห้องหำห้องเฮียนนำ
ดีใจเลยน้องก็ว่าเอาพอแปลงได้แล้วมาบ่ขี่เร่งก็บ่ออกบัดนี้ติดกันตาก็ลุกหมดตาเลี้ยวตายังลุกหมด
โดย เอ อ โดย
หักเร่งนี่บ่ออกแบตเตอรี่มันใช้งานบ่ได้
แม่นแม่น
เนาะ
มันดนแล้วลุงเอ้ยมันเป็นปีแล้ว
รถก็รถ
คืออันรถนี่เจ้าซื้อดนปานใด
บ่เอื้อยเอาให้ได้เอื้อยซื้อให้อยู่เวียงจันทน์บ่ได้ซื้อได้
อื
รถเอื้อย
แล้วบัดนี้อันได้จักปีแล้วรถนี่นะ
ประมาณได้2 ปี 3 ปีนี่แหละ2โมงนี่แหละประมาณ2 ปีไป
เออประมาณ 2 ปี
รถ ของเก่าเขา
โดย
แล้วก็ไปทำงานนำเอื้อยแหละรับจ้างเฮ็ดนั่นนี่นำเอื้อยเอื้อยเลยจะเอารถให้
โดย โดย
เพิ่นนี่ก็ เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังค้าขายกะละเป๋าทั่วไปนี่แหละเราก็
โดย
เอื้อยอยู่เวียงจันทน์ลูกสาวกก
คือทั้งเอื้อยเพิ่นก็สร้างครอบครัวแล้วบ่
สร้างแล้วเอาผัวยังบ่ได้ลูก
อ๋อ
พายเพิ่นก็ขายอันข้าวต้มขนมนี่แหละ
โดยไผก็หา อยู่หากินเนาะลุงเนาะ
แม่
เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงชีพมันนะ แม่นแม่น โอ้ยเนาะว่าน้องเพิ่นสิได้ขี่แล้วซะดอก เฮาว่าสิถามอยู่มื้อน่ะมีแต่ตีนอย่างเดียวบ่บ่หั่นนะ
แล้วแนวแหละใช้งานบ่ได้
โดย คือว่าแล้วอันก้อนแบตน่ะคันหากว่าเฮาบ่สากนี่มันก็เสื่อมได้ลุงเอ้ย
เสื่อมแล้วเนาะแม่นแล้วแหละ
แม่น อันบ่แม่นแต่ว่าอันก้อนแบตอันรถเด้อีหยังคือกัน คันเฮาบ่ใช้งานหั่นนะมันก็เสื่อมหั่นนะ มีแต่ว่าจังใดเนาะบัดนี้ มีแต่ว่าถามเพิ่นเด้อลุงเด้อ
ก็จอดปะไว้ ถ้าถามเพิ่นมื้อแลงมื้อวันอันนั้นแหละวันเสาร์พุ่นแหละมื้อแลงเจ้าก็โทรถามเบิ่ง
อัน มื้อใดน้องสาวเพิ่นมา
ว่าคันบ่ได้รถก็พอไปรับเอาคือเก่า รถมันแล่นบ่ได้เด้
โดย มีแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เพิ่นพักเรียนเนาะลุงเนาะ
โดยบางเทื่อก็
ให้เสาร์อาทิตย์เพิ่นพักเรียนก่อนจัง อันนั้นเพิ่นใหม่เนาะจึงถามเพิ่นใหม่เนาะ
โดย
แล้วก็ถามราคาก้อนแบตว่ามันเท่าใดหั่นนะ
โดย
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันแพงหรือมันถูกส่ำใดเนาะคันว่า อันพอซื้อได้ก็จังลมกันหั่นนะอยากให้น้องเพิ่นได้ขี่นี่แหละเที่ยวไปเที่ยวมาหาพ่อแม่และอีตนเราหั่นนะ อยากให้เราเที่ยวไปโรงเรียนแหน่บัดนี้ คืออันเราเที่ยวไปโรงเรียนตอนนี้หาเราย่างไปบ่
ย่างไปแล้วเกิบก็เป็นสีเหลืองมาแล้วสีขาวค่ะย่างมาแล้วโรงเรียนก็ใกล้เติบได้ปานนี้ไปพุ่นแล้วชมทางพุ่นแล้ว
โดย
ประมาณนี้นะ แต่เฮือนเข้าไป
โดย เห็นอะไรสมันบ่มีเนาะลุง
อ้ายก็ย่างน้องก็ย่าง
จำเป็นแหละ
ก็ย่างมาได้เขาก็
โดย
แต่เถื่อน้องมาก่อนเถื่ออ้ายมา
ทางอ้ายเพิ่นอ้ายกับน้องหันก็อยู่ใกล้กันบ่
อยู่ห้อง คนในโรงเรียนอันเดียวกันนั้นแต่ว่าอยู่คนละห้องอยู่คนละตึก
อ๋อโดยแม่นและอ้ายม .6 น้องม.5
อ้ายม .6 น้องม
โดยแม่นอยู่
.5 แม่นล่ะ ย่างคือกันอ้ายเถื่ออ้ายมาก่อนเถื่อน้องมาตำลังเถื่อน้องมาก่อน
โดย
ย่างเขาก็บ่ได้ว่าหยัง
บอกเพิ่นอดเอาหั่นแหละแต่เพิ่นก็บ่อันนั้นเนาะ
อด บ่
ลูกเจ้าสบายเด้ยอมรับอลีน้องๆนะ
ย่างฝนตกก็ไปได้ตกแห้ง
แม่น
ก้างกระจ้องไปผู้ละอันโลดเกิบนี่ไปใส่อยู่โรงเรียน
บ่ลุงเฮาก็ขออนุญาตถามเนาะถามจากหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่หั้นนะ คือทั้งน้องมอมแล้วก็ทั้งลูกสาวลูกชายเจ้าหั่นแหละคือเพิ่นไปโรงหำโรงเรียนนี่นะเวลาสมมุติว่าเพิ่นขอเงินขอหยังเนาะไปโรงหำโรงเรียน ก็เคยอยู่บ่
น้อยนักนี่จัง
น้อยนัก
น้อยนักจังว่าพอได้บ่เงินให้เฮานักว่า ได้ก็พอก็จกให้เอาหมดซะ
เพิ่นบ่มีแท้ๆบ่
คันมีบ่มีแท้ๆก็พอก็ได้อยู่ติดธง20 30 40ก็ให้ลูกหมดได้ พอก็ยังมา
โดยโดย
ลง ไปเลยเถื่อเมื่อสากไผโคมนี่เนาะ พอเอ้ยได้บ่เงินเอาเท่าไรเอาสิเสียกันน้ำ10,000ก็มีเท่านั้นก็ให้ลูกเท่านั้นให้หมดอ้ายนั่น
โดย
บ่เอา
อ้ายน่ะบ่เอา
ชื่อบัตรให้ ชื่อบัตรให้ให้เพราะว่า
โดย
อ้ายบ่อยากเอาบ่คือ จนพ่อแม่บ่มีหั่นแหละ
แม่นแม่น
บ่เอาน้องเอา
ยอมรับว่าน้องๆเพิ่นก็ จบเนาะแล้วก็รู้จักความหั้นนะลุง รู้จักความ
บ่เอา นักเทื่อก็
รู้จักว่าพ่อแม่บ่มีก็บ่ขัดเนาะ
ขายเครื่องบุญชุมเฮือนี่นะ
เคยแบบขัดอยากได้นั่นได้นี่นี่เคยมีอยู่บ่ลุง
โดยบ่ได้เคยคัดมีแต่จมโอ้ยเกือบขาดได้ยังบ่มีเบิ่งพอไปขายบุญชุมเฮือก็เด้อคันได้แหละ ก็ซื้อไปให้อ้ายได้เกือบเตะนี่เกือบสั่งดาวนี่
เออ โดยโดย
คู่หนึ่ง50จะได้เงินมาพอเอาเงินมาได้ใช้โอ้ยพอไปรับจ้างบุญชุมเฮือได้เงินเท่าไร
โดย
ได้เงิน400,000เพิ่นให้นะปีกายนี่
อืม แต่ว่าก็น้อยนักเนาะลุงเนาะบ่เคยคัดว่าเอออยากได้นั่นอยากได้นี่เห็นแบบหมู่อยากได้อยากหยังนำมาเขียวพ่อเขียวแม่ไปสินะบ่เคยบ่
400,000 บ่เคยคัดจักเทื่อลูก บ่เคยบ่โทรศัพท์ก็หาซื้อเองผู้อ้ายน่ะ
เอ อ คือเราว่าหั่นแหละเนาะเราสิมักเว้าในคลิป ของสาวบุญเนาะเฮาได้ยินหั้นนะ
โดย
เฮาจนซึ้งนำได้ลุงแบบเออเราว่า อัน น้อยใจบ่ที่แบบว่าพ่อแม่เพิ่นบ่มีให้หั้นนะเราว่าบ่น้อยใจแล้วเฮาก็ภูมิใจแล้วว่า
อัน ไปแปลงรถวานก็เงินเหลือเท่าไรก็ไม่ถามเด้
โดย
บ่ได้ถามซื้อหยังมากินเพาะเพอนี่เด้กินบ่ก็กินน้ำพอแล้วเพอเท่าไร30น้อยเดียวเนาะ
<laughs> โดย เออดีใจแล้วเนาะเพื่อสิได้กินข้าวนำกันเนาะ
ก็บ่ได้ถามว่าเรือเท่านั้นเท่านี้ ก็บ่ได้ถามเลย
โดย อื
ชาวลำพน
มโดยจบอะไรเฮายอมรับ
มาถาม
แล้วก็นับถือเด้
มาถามว่าเรือเท่านั้นเท่านี้ก็ไปเอาไว้เฮ้อลูกนั่นผู้หลานะ
โดยเป็นคนฮู้อหลีฮู้จักความอหลีลุงเอ้ย
อ้ายก็บ่ได้ถามอีก
โดย
เฮาจังให้อยู่เพราะเฮาก็ เรียนอันนั้นอันนี้เนี่ยเก็บนั่นเก็บนี่คันมันลายก็
เออ
สิให้อยู่พ่อแม่นะปีใหม่เด้อสิไปมัดแขนสิเจ้า
โดย
ปีใหม่ว่ะสิมามัดแขนพ่อกับแม่
เพิ่นก็อยากให้พ่อแม่ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังเรียนอยู่ยังหาเงินเรียนเอง
จะให้พ่อแม่ โดย จักสิให้เท่าไรก็บ่ฮู้จักสิไปมัดสิเจ้า
โดย
ปีใหม่อันมื้อนี่เด้
อืม โดยแม่นแม่น
ส่งท้ายปีเก่า 2024แล้วบัดนี้เนาะสารพรเนาะ
แม่น 2024แล้วโดยใกล้แล้วได้ลุงเอ้ยเออ
ไป เฮาก็จักมีเท่าไรแหละ
เออเพิ่นก็สิมามัดแขนพ่อแม่
ก็เขาไม่เว้า สิมามัดแขนพ่อแม่ปีใหม่
โดย
เฮาก็จักสิได้ยังหน่อมอมว่ะ <laughs> กระตุกกระตาว่าหัวแหละ
<laughs> โดยโดย
สบู่คนหนึ่งก็เอาลูกเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
เขาดีใจได้แปลงรถบ้านนี่ตบมือตบยังและอายนี่ก็เขาดีใจ
<laughs>
เบิ่งเด้งนี่ก็บ่ไปนี่
โดย โอ้ยเนาะ
แบตเตอรี่เสื่อมอายว่า
คือว่าแหละลุงเอ้ยมันใส่งานกะ เนาะบ่ได้ใส่งานด้นว่าซั่นซะ แต่หึงเลย มันเป็นปีปีปลายแล้วมันก็เสื่อมหั้นแหละลุงเอ้ย
คันได้ก็พ่อก็ยื่นแม่ก็ยื่นได้ ป้าตัวนี้เอา
เออ
10 20ให้อ้ายก็20อันน้องก็20ขายเครื่องได้นะเราหาเครื่องได้เลยไปส่งให้ลูก
โดย โดย โดย
เขาก็เอาเลย
ลูกก็อยากให้พ่อแม่พ่อแม่ก็ส่งลูก
มาเอาแล้วก็ปะไว้ในโต๊ะนะนี่เด้อนี่เด้อนี่แหละ
เอ
ปะไว้ในโต๊ะเลย
อเขาเจ้าก็บ่อยากได้แม่นบ่เขาเจ้าก็
บ่อยากเอามันพ่อแม่ก็หาเงินยากปะไว้ในโต๊ะอยากให้ลูก
บ่อยากเอา แม่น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 ก็อยากได้ก็อยากได้อยู่ดอกเนาะลุงเนาะแต่ว่าอันเงินพ่อแม่ก็หายากก็บ่เอาเนาะ
ปงไว้ในโต๊ะนั่นแหละ
เออ
ก็ให้ก็เอาแล้วบัดนี้เขาก็
โดย
จะเป็นได้เขาบ่เอาผดคือว่า ยันพ่อแม่เสียใจนะ
อันเสียใจแม่นยันพ่อแม่เสียใจ
ลูกพ่อแม่ก็ บอกสอนพ่อแม่อีกน้องมาแต่นกแต่ไกลเพิ่นให้5,000 10,000แล้วเอาเด้อน้ำใจคันบ่เอานี่คอนี่เป็นการ
เออ
คือว่ากระตุ้นตัวเองคอหมู่บ่ให้ได้หมู่ว่าเงินเต็มทงหมู่บ่มีหั่น
แม่นแม่น
สิเปรียบผู้อ้ายได้นี่
แม่นเสียเปรียบแม่น
ผู้อ้ายบอกว่าบอกแม่เจ้าให้ได้ให้เฮานี่เฮาเอาได้
โดย เออแสดงว่าอันพี่น้องเพิ่นนี่ก็ถือกันเนาะ
พี่น้องมาแต่พุ่นแต่พี่และพี่น้องมาแต่นอกแต่นานะ
บ่ได้ผิดกันเนาะพังเว้านี่เออหักแพงกันอะลี
มาแต่บ้านนอกบ้านนาและมาแต่
โดย
ชาวไร่ชาวนาเลยแหละเอาแม่ป้าเงินนี่10,000 20,000ได้ซื้อข้าวต้มขนมแล้วบ่เอาบัดนี้ แล้วลูกชายเลยว่าแม่จะคือบ่เอาบ่น้ำใจเพิ่นให้ได้หั่นนะ
โดย
ขอน้ำใจได้หั่นได้
เออแม่นแม่นแม่น
ให้เฮานี่เฮาเอาได้5,000 2,000เฮาเอา
แม่นแม่น
น้ำใจไปคอนี่ยืมแน่คอแน่นี่หมู่เต็มทงบ่มีแล้วก็แล้วเจ้าสิเป็นนั่น
น้ำใจ โดย แม่นแม่น อันนี้เพิ่นอยากให้เองเพิ่นให้เป็นน้ำใจ
เสียเปรียบ ให้น้ำใจ
แม่นแม่น
ลูกชายเลยบอกแม่ให้เอาเด้อแม่จะบ่เฮ็ดแบบนี้เด้อ
เออแม่นแม่นแม่นโดย
ต้องเอาได้ตัวนี้ น้ำใจได้10 เจ้าพันกัน
อันคือป้าเราก็คิดว่า อันพี่น้องกับบ่มีคือกัน
ชาวไร่ชาวนานี่แล้ว
เออโดยโดย คือทางอันน้องมอมกับอ้ายเพิ่นนี่ก็หักแพงกันเนาะ
ลูกชายเลยบอก อ้ายกะให้นอกนอกให้อ้ายแล้วบัดนี้
เออนั่นแหละเราได้ยินเราเว้าแล้วว่า
ให้ได้
คันผู้ใดที่แบบว่า บ่มีหะนะก็แบ่งกันเราเว้านะ อืม
แบ่งกันเบิ่งกันได้
โอ้ยเว่าหลายจนลืมข่าวเนาะลุงเอ้าบักนะแม่อันนี้เจ้านี่
โดย บอกนั่น
<laughs> จังบ่เสียเวลา
โดย
โดยเอาซับเลย อืม
หักมันเด้
เออเอาออกหมดเฮ็ดคักเจ้าเนาะ
เอาออกหมดแล้วก็สีมุ่งยาวมันอันนี้
เอ อเกี่ยงงามอะไรได้พี่น้องเอ้ย
ก็เป็ดแน่ บ่เฮ็ดสูงเฮ็ดต่ำ
โดย
นี่แหละ
บัดนี้แล้วเจ้าสิเอาไม้มาเรียนเฮ็ดเป็นคอกบ่
เด้ไม้อันเก่าอะไรเฮ็ดลักมันก่อนประมาณ4 ลัก
โดย
แล้วก็6 ลักนี่แหละบ่นั่นซะ
เออ
มันจึงแหน่นเด้
แม่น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 มันจังแน่น เออเอาออกจนเบิดหักหมอกหักไม้บ่ได้ยั่งพี่น้องเอ้ย
ออกหมดแล้ว เพราะว่าไก่มันเชียกินข้าวกินน้ำสบายเด้
โดย แม่นแม่น
อนามัยก่อน
อืม นับถือเราอยู่คันเราได้เฮ็ดหยังรายละเอียด
เฮ็ดอะไรคอยเฮ็ดไปนี่แหละลุงน้อยกะ
<laughs> แม่นแม่นคอยเฮ็ดไป
เฮ็ดเลยอันนึงจะได้ลุงน้อยเอ้ยไปนี่เด้อ
เออ
ไปซะไปนอก
โดย
เข้ามา
แม่นแม่น
อันนี้ก็เขาโทรมาได้คืนนี่ ลุงน้อยมาบ่ขายเครื่องเชี่ยวน้ำเท่าไร
โดย
เฮ็ดหยังปิ้งปลา ทอดลูกเสาะลูกซี่นะครัวปลาเลยนะ เดี๋ยวเอาน้ำเท่าไร400,000ว่ะ
เออเพิ่นเคยไปเด้แต่ละปีเนาะปีนี้ได้ไปบ่
แม่นแหละ โทรมาได้คืนนี่จะไปอยู่ป่าเจ้าย่านอยู่ผู้เดียว
เออ
ทางนี้นะมันบ่คือทางนั้น ย่าน
เป็นแบบใดน่ะลุง
คนเฮาก็บ่ฮู้ไปไปมาๆนะ
โดย
จะไปจักยานะเฮาก็บ่มีหยังเนาะในเฮือนมีแต่ถั่วกระบวง
เออ หรือว่าอันฮักก็มาอยู่ใหม่แล้วเราย่านบ่
ย่านแล้ว จะไปอยู่ที่นี่
เย็นว่า
แล้วงานนะเขาจึงให้เงิน ไปคั่วป้าปิ้งไก่ เฮ็ดแช่เบี้ยแช่เหล้าให้เพิ่นนั่นแหละเพิ่นสั่งหยังก็เฮ็ดและเสาหลาซื้อเพิ่นน่ะ
โดย ครัวปลาปิ้งไก่
โดย ก็เสียบแล้วก็ใส่หัวสิไข่พร้อม
โดย
เป็ดซ้ำพุ่นแหละปลาก็เป็นโลพุ่นแหละ ลุงน้อยเฮ็ดนี่
ขายอันบุญพระธาตุเนาะ
โดย
พระธาตุอิงหังพี่น้องเอ้ย
โทรมาแล้วคืนนี้ คันค่าและยาได้หน่อยเด้อเป็นอะไรอันเมียได้โป้ยเพิ่นเป็นกระเพาะเขาว่า
โดย
อืม
คือทางป้าเพิ่นก็โอ้ยดีใจนำเพิ่นว่าไข้แน่แล้วหั้นนะ
อืม
ไข้แน่แล้วเพิ่นว่า
แต่อันเดียวนี่แหละข่อยก็
ท้องก็บ่ได้เจ็บปานใดเพิ่นนะ
อืม
เป็นกระเพาะนี่ก็โอ้ยรักษายากคือหยังนี่ลุงเอ้ยกินก็ต้องได้คาร่ำ
แม่นแหละ อืม
บ่คาร่ำกับพิษเพิ่นอีกกินของเผ็ดของเค็มก็บ่ได้
อืม
คือว่าแล้วป้าบ่สบายบัดไปบัดเป็นห่วงเนาะลุงเนาะ
อ๋อเราเสือเป็นสดเรามักเมื่อยได้กลางคืน
ย่าน ขี้ลักขโมยอีกหั้นนะ
เออเราผดบ่หันบ่แห้งได้บัดนี้
โดยแม่นแม่น
เฮาก็บ่มีหยังในเฮือนของเพิ่นซอยหมดผู้ใหญ่ใจดีทางฮ่องกงและหรือว่าทาง FC แน่นี่
โดยแม่นขอบคุณขอบคุณขอบใจเพิ่นโดย
ซอยเออดีใจหลายลุงน้อยก็ นอนก็หลับและเฮ็ดหยังก็ดีใจได้บ่เมื่อยได้
แม่นแม่น
ได้ย้อนเพิ่นนั่นแหละลุงน้อยก็
โดยแม่นบ่ลืมบุญคุณเพิ่นเนาะลุงเนาะ
บ่ลืมบุญคุณเพิ่น อืม
ขอให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยคือจะว่าหั่นแหละโดย
เออขอเพิ่นหังเพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยนั่นแหละได้ย้อนเพิ่นนั่นแหละ
แม่นแม่น
อืม เฮาอยู่ทางนี้เฮาก็เฮ็ดไปนั่นนี่แหละ
แม่นแม่น
ปลูกผักปลูกหญ้ามีงานยังมีเวียกแล้วก็ได้ไปแล้วบัดนี้
โดย มีเวียกมีงานกับไป
โดย
หากจักนาใดเนาะช่วงนี้ก็เป็นห่วงทางป้านี่
อืม เออเราบ่หันบ่แห้งบัดนี้
แม่น
ลูกผมจึงมาอยู่นำตอนเช้าไปโรงเรียนบ่มีรถเที่ยวหั่นเด้
เออ
ย่างไปย่างมาหั่นนะ
แม่นแม่นแม่น
หั่นนะเขาก็ขึ้นหลายอันหลายแนวได้อีกหน่อยนี่
เป็นห่วงพ่อแม่อยู่ลูกกะ
อืม โดย
จักสิว่าแนวใดเนาะทางน้องกะโอ้ยคิดว่าน้องเพิ่นสิมีรถถีบไปโรงเรียนแล้วว่าเฮาก็ดีใจ
อืม บ่แหละ พวกอ้ายบอกว่า อ้ายบอกว่านี่
<laughs>
มึงโฮมเงินไว้เด้อซื้อคันใหม่โลดบ่เฮาไปพาไปพี่นี่เครื่องมันหายาก
โดย โดย
ซื้อรถแบบแม่มวยนั่นสิบ่ได้บ่ปีหนึง พากันหัวชอบนอกกินข้าวแล้วก็พร้อมกันได้
<laughs> โดย
ไม่ว่ากินก่อนกินหลังเลย
อ๋อ โดย
มาแต่โรงเรียนแล้วก็พร้อมกันย่อกระโตกันมาแต่โต๊ะนั่งกินพร้อมกัน
โดย
เออเขากินน่ะถ้วยน่ะแกงบ่หลายถ้วยเจียวหนึงถ้วยแกงอันหนึงใส่ผักใส่หญ้านี่แหละ
อืม โดย
อืม เขาเฮ็ดแบ่ไว้แล้วได้
โดย
มาแล้วกินโลด มาแต่โต๊ะแล้วตอนเช้านี่บ่กินข้าว
เออ
ไปกินข้าวเปียกอยู่นา
โดย
อืม
แล้วก็มาแล้วก็กินพร้อมกัน
กินพร้อมกันไหมว่าโอ๊ยมึงเด้อมาเด้อทานมันบอกกินพร้อมกันนะ
อื ม โดย โดย
อ้ายว่าย่อแม่กระโตกไปกินได้เบิ่งนี่เขียวอำน้ำได้นี่
<laughs> ฮอดโมงไปอีกแล้วติ
ใกล้สิฮอด แม่นแล้วไปแล้วบัดนี้
<laughs> โดย
ไปกับกระเจก็อยู่น้ำน้องได้
คือว่าแล้วเพิ่นก็มีหน้าที่เขาโรงเรียนก็ไปโรงเรียน
แม่นแหละ อืม คันว่าอ้ายเฮ็ดอันหนึงน้องก็เฮ็ด ทั้งเฮือนครัวนี่นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืม
ถูเฮือนถูห้องน้ำมาแล้วเนาะ
โดยโดย
ให้เพิ่นป้ามาถึงเฮือนก็ บ่คักแน่ก็เฮ็ดล้ำนี่นะ เออเฮ็ดล้ำมันก็ชูบ่ได้เฮ็ดบ่
เออ
เป็ดไก่ยังบ่ได้เกลือบ่เกลือแท้เกลือแล้ว
เออ โดยโดย
มันคือบ่ฮ้องเป็ดนี่เอ้าจักสิเกลือได้มันก็ฮ้องได้นะเนาะเด็กน้อยว่ะ
<laughs> โดย
ไปมาป้าเพิ่นเกลือเองเพิ่น
เออเออ
เอื้อย
อืม
คนมักลำไรเนี่ยได้
โดย
อืม
เออ ก็เข้าใจอยู่ดอกเฮาไปอยู่น้ำเพิ่นเนาะลุงเนาะ
อืม
โดย
จักเฮ็ดอะไรเขาก็สมอยอยู่ได้บ่ตอบบ่เถียงได้
โดย
เพิ่นเว้าก็เฉยอยู่ได้
แม่นแม่นเฮาไปอยู่น้ำเพิ่น
เฮ็ดอยู่กะ ลูกก็จมแต่เดียวเฮ็ดอยู่ก็บ่เฮ็ด จักเฮ็ดอะไรเฮาก็
<laughs>
ร้านเพาะเอ้ย คันนึงเขาก็แช่เป็นชั่วโมงพุ่นคำว่าเปื่อยแล้วก็ว่า
อืม โดย
เปื่อยจักเฮ็ดอะไรเขาก็สมอยอยู่
<laughs> โดย คือว่าแหละลุงเอ้ยให้เพิ่นอดทน
อดได้ เขาก็
ตั้งใจหำเฮียน ตั้งใจหำเฮียนเฮียนให้มันจบว่าซั่นซะ
แม่นแล้ว
คือทางอ้ายนี่กับปีหน้าปีฮื้อเนาะ
โดย
เฮียนจบเพิ่นเอิ้นมัธยม เฮียนจบสามัญ
เฮี ยนจนเนาะพุ่นแหละ
โดย คือทางน้องมอมก็ยัง2 ปีเนาะ
โดย
เบิดปีนี้เนาะลุงเนาะก็ยังปีหน้าปีฮื้อ
เฮียนไปอะไปคู่มือเดี๋ยวบ่ได้ขาดได้
โดย
ไข่ก็ไปอยู่ดิอันนี้ถ้ามันเข้าบ่อยู่ได้เด็กน้อยนี่
โดยไข่กับบริพักบริเศร้า
โดย
เออโดยโดย
ไข่ชั้นใดชั้นหนึ่งนี่ไปโลดอ้ายอย่าท่งอย่าตื่นได้ลืมครอบกูหน่อยก็
โดย <laughs> เออบอกเพิ่นไปนำลุงเอ้ย
ทางไปโลดได้
เออสิเฮ็ดคอกไก่เด้อว่าสิ
คอกไก่คอกเป็ดได้เขาอยู่เขาเศร้านี่แหละถูกนี่แหละ
แม่นแม่น
คิดแม่นจ้ะ
มาแปลงให้มันสะอาดเนาะบอกเพิ่น
ให้เพิ่นอยู่
ให้มันสะอาดสะก่อน เอาเป็ดเอาไก่มาเลี้ยงใส่ว่าสิ โดย ลุงก็จนบ่ได้ไปขายเนาะลุงเนาะ
แม่นแล้วบ่ได้ไปเลย
คันว่าไปขายนี่ได้ขายดีบ่ลุง
โอ้ ขายดีได้ปิ้งหนึ่งสี่ห้าหกสิบผู้ใด
เอ อ ปิ้งหนึ่งสี่หา60 พัน
โคตำหุงนี่โคกหนึ่ง30เนาะ
โดย ลุย
นี่ อยากเช่าแล้วได้นี่คานควานกับสิฮักเลยนี่ยันมันพงสิเจ้าได้บัดนี้
<laughs> เออเอายับมาอีกหน่อยหนึ่ง
หยุดก่อนได้สารพรได้บัดนี้เด้อ
โดยโดย
ยอดสังกะสีได้ น้อยจะเอาเชียมชับ
โดยเอา ขมุกขมุมมาลีเลยคันเราได้เห็ดก็ได้
บ่ได้แก้ในครอบครัวได้ชาว
กระจุกกระจุยอะไรได้
ละพรเด้
แมนแมน
บ่ได้แก้ว่าไก่ออกโตหนึ่งสองโตมันแผ่มันพื้นใหญ่กะใครแน่
เออ เห็ดไป
บ่ได้บ่
ลุงเอ้ย เห็ดไปเห็ดไปโดย
ได้แก้นี่แหละ คนมักแบบนี้แหละลุงน้อยมักบ่ได้ขี้เดียดบ่ได้ขี้ซึมเลยมักแบบนี้ได้ทุกคนโอ้ยเหม็นขี้ไก่นะว่ะ
พอได้แก้ไขในครอบครัว
โอ้ยเปื้อนนะ
<laughs> โดย
เปื้อนและเปื้อนก็ยามันกินเนี่ยกินสนุก
แมนแมนบัดกินกินสนุก <laughs> โดย เอาลุงเฮากลับมาโดนเติบเลยบัดนี้สิกลับป้าก่อนเด้อลุงเด้อบัดนี้เด้อสิเดินทางกลับก่อนบัดนี้
โดย
โดย อ่ะโชคดีเด้อลุงเด้ออยู่ดีมีแฮงโดยสบายดี
โดย สบายดี
โดยโอเค พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ทางสาวลำพรกับบ่าวภามีก็ได้เข้ามา ที่บ้านเฮือนของลุงน้อยแล้วกับป้าหมูเนาะเมื่อนี้ก็เข้ามาลิ่นมาโอลมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อก่อนเนาะพี่น้องทางสาวลำพรก็เข้ามามอบเงินให้เพิ่นเป็นจำนวนเงิน400,000 กีบเนาะก็คือเป็นเงินของพ่อหักแล้วก็แม่หัก อยู่ฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็ได้ให้ มาก็คือให้ลุงน้อยไปแปลงรถให้กับน้องมอมเนาะ ก็คือลุงน้อยเพิ่นก็ได้ไปเปลี่ยนยางรถเนาะพี่น้อง ไปเปลี่ยนยางรถกะพอดีเบิดเนาะ เงินจำนวน 400,000 กีบ ทำอิดก็คิดว่ารถหั้นมีปัญหา เพียงแต่ว่าอันตีนรถรั่วเนาะ ก็คิดว่าเปลี่ยนตีนรถแล้วสิขี่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ทางลุงเพิ่นก็เอาไปแปลงแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบตรถก็ยังเสื่อมอยู่พี่น้องเอ้ย ทางน้องมอมเพิ่นก็ยังบ่มีรถใช้เนาะ ยังย่างไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทางสาวลำพรก็สงสารเพิ่นเนาะ โดย จั่งใดคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ทางสาวลำพรเองก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี